เบรกที่ 3 ของเกาะสนามข่าวเช้านะครับเราจะไปอัปเดตผลการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่ตั้งเป้าหรือว่าคาดหมายกันไว้
อืม
โอ้โห เรียกได้ว่าผิดคาดกันหมดเลยนะครับ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นครับ เริ่มตั้งแต่เกมคู่ระหว่างเชลซีกับบาร์เซโลนาเลยนะครับเป็นทางเชลซีครับที่เปิดบ้านถล่มบาร์ซ่าไป 3-0 ครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 นะครับ เกมนี้ครับแข่งขันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเจ้าบ้านเชลซีครับรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับ เกมนี้เนี่ยเชลซีได้ประตูขึ้นนำก่อน1-0นะครับตั้งแต่นาทีที่ 27 ครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของชูคุนเด้นะครับแต่ว่านี่ครับเหตุการณ์นี้ครับนาทีที่ 44 ครับบาร์ซ่าต้องมาเหลือผู้เล่น 10 คนนะครับเมื่อโรนัลด์ อาราโฮครับไปโดนใบเหลืองที่ 2 ครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับ ครึ่งหลังครับเชลซีก็อาศัยความได้เปรียบของตัวผู้เล่นนะครับยิงเพิ่มอีก 2 ประตูนะครับจากดาวรุ่งอย่างเอสเตวาลครับ ร้อนแรงจริงๆนะครับ ยิงได้ในนาทีที่ 55 ครับและอีก 1 ประตูจากเลียมดีแลบครับในนาทีที่ 73 ครับทำให้จบเกมครับเชลซีเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไป 3-0 นะครับผ่าน 5 เกมเชลซีเก็บได้ 10 คะแนนนะครับขึ้นไปรั้งอันดับ 5 ในตารางคะแนนชั่วคราวนะครับส่วนบาร์ซ่าครับมี 7 แต้มนะครับหล่นไปรั้งอันดับ 15 ของตารางคะแนนครับ เกมเมื่อคืนนี้นี่จุดเปลี่ยนนี่มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ การทำเข้าประตูตัวเองของชูกุนเด้ใบแดงของโรนัลด์ อาราโฮนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องยกให้ฟอร์มของมาร์กูกูเรย่าเลยทีเดียวครับ คว้ารางวัล Man of the Match ไปด้วยนะครับจากการที่ จัดการลามินยามาลออกจากเกมไปได้อย่างสมบูรณ์แบบครับเมื่อวานนี้ยามาลนี่หายไปเลยครับโดนกูกูเรย่าเนี่ยล็อกแบบโอ้โหติดตลอดทั้งเกมครับนี่ครับ มียามาลที่ไหนมีกูกูเรย่าที่นั่นครับแล้วก็กลายเป็นว่าเชลซีครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับสามารถถล่มบาร์เซโลนาไปได้ครับ3-0ครับ
ค่ะ